การใช้ชีวิตของผมไม่มีอะไรมากนะครับ ทานอาหารมื้อเดียว แล้วก็กินง่ายๆนะครับ ไม่มีแป้งนะครับ ลดแป้งจริงๆ ข้าวก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวเนี่ยแทบไม่นับช้อนได้เลยนะครับ เพราะว่าอาหารบางอย่างการปรุงอาหารบางอย่างมันมีแป้งในตัวมันเองนะครับ อาจจะเป็นแป้งเชิงซ้อนหรือแป้งเชิงเดี่ยวก็ได้นะครับ โดยหลักการก็ทานอาหารมื้อเดียว แต่ไม่ได้ทานภายใน 18 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะครับ หลัง 24 ชั่วโมงถึงจะเริ่มทาน ฉะนั้นบางครั้งผมทานมื้อสุดท้ายตอน 5 โมงเย็น ผมอาจจะทานอีกทีก็คือพรุ่งนี้อาจจะทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ได้ ฉะนั้นการทานอาหารมื้อเดียวไม่ได้หมายถึงภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เกิน 24 ชั่วโมง การใช้ชีวิตประจำวันของผมก็อาทิตย์ละ 1 ครั้ง หรือ 2 ครั้ง 3 ครั้ง คือ 1 วันหรือ 2 วัน 3 วัน ผมก็จะทำ fasting น้ำดื่ม ก็คือดื่มน้ำแร่ 6-8 ขวด ขวดละ 500 ซีซีนะครับ โดยไม่มีอาหารเลย นี่คือชีวิตประจำวัน แล้วก็ทุกวันก็นอน 12 ชั่วโมง จริงๆผมใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ลืมตามา ผมใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แค่ 12 ชั่วโมง แต่ที่ผมบอกว่านอน 12 ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่รวมการนอน extra extra ของผมก็คืออีก 2 ชั่วโมง เช่น อาจจะไปทำธุระมาแล้วรู้สึกเพลีย รู้สึกว่าอยากจะพักผ่อน ก็งีบด้วยลมหายใจโพเพทัส อีกชั่วโมง 2 ชั่วโมง เป็นงี้มาตลอด ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บนโลกใบนี้ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมง บางคนบอกว่า มันคุ้มค่าไหม มีอะไรให้ทำอีกเยอะ ชีวิตประจำวันไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ตื่นมา ก็ไปเดินเล่น ไปซื้อน้ำผลไม้ ชาผลไม้อะไรเงี้ยครับ หรือว่าชาที่เป็นของแท้นะครับ ที่ตรงห้างเซ็นทรัลเชียงรายก็จะมีร้านชาอยู่2ร้านที่ผมทาน ก็มีร้านมิซูกับร้านพี่ผู้หญิง ชื่อพี่วันมั้ง ทางเชื่อมระหว่างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นร้านชาแท้ๆ ผมก็จะกินชาหมื่นลี้ ชาคาโมไมล์หรือคาโมมิลนะครับ แล้วก็ชากุหลาบ อันนี้ก็คือที่ผมทานอยู่ทุกวัน ก็จะเป็นลักษณะนั้น หลังจากนั้นก็ไปเล่นกีฬา เล่นฟิตเนส เล่นเสร็จปุ๊บก็ต่อยมวยซ้อมมวย ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนี้ตลอด ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะเล่นที่Absolute ซึ่งมีเวทีมวย มีกระสอบทรายมีทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็จะซ้อมมวยประมาณชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ไม่เกินชั่วโมงครึ่ง ซ้อมกระสอบ ซ้อมล่อเป้านะครับ จะเป็นลักษณะนั้น หลังจากนั้นก็จะไปวิ่ง ถ้าอยู่เชียงใหม่เนี่ย ที่ผ่านมาจะวิ่งหน้าถนนช้างคลาน ตรงที่แอสตราคอนโดนะครับ วิ่งไปเลย ไปจนถึงประตูท่าแพแถวแมคโดนัลล์ แล้วก็วิ่งกลับ แล้วก็วิ่งกลับไปอีก จนถึงหน้าไนท์บาซาร์แล้วก็วิ่งกลับ ก็ประมาณสัก58นาทีโดยประมาณ 52 ถึง 1 ชั่วโมง นี่คือทุกวันที่ทำแบบนั้น หลังจากนั้นก็มาไลฟ์เจอ FC เจอลูกๆพ่อแกนนะครับ ซึ่งผมก็จะไลฟ์อย่างนี้ทุกวัน เมื่อไลฟ์เสร็จ ถึงจะเริ่มทานอาหาร ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็จะไปทานที่สันติธรรม ข้างหลังโลตัสที่สันติธรรมนะครับ วงเวียนสันติธรรม จะมีเขาเรียกว่าร้านผัดไทยกะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ย ของพี่ผู้หญิงกับผู้ชาย ราคาไม่แพง 35 บาท 40 เอง ถ้าเป็นหมูก็ 35 ถ้าเป็นหมูกรอบก็ 40 ผมไม่ได้เป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ชีวิตประจำวันก็ใช้แบบนี้แหละ <coughs> ก็ไปทานร้านนั้นประจำ